โอ้นอนนอนนั่งดิน
หน่อขาวๆ
เดี๋ยวบางขึ้นห้อยบัดขึ้นไม้ไงเด้นี่
ก็เหลือใจจะเสียมเด้อ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่น่ารัก สำหรับคลิปนี้สาวมนกับพามาหาน้องใหม่อยู่ในห้วยที่เก่าห้วยหมองเฮามาหาปีที่แล้วแล้วพี่น้อง แต่ว่าห้วย น้ำยังขั้นได้หลายอยู่เนาะ กำลังที่เริ่มมีน้ำ มันก็พอนอหนึ่งพี่น้อง นองามเลยเนาะ นอใหญ่ ปวนเสียงอะไรแม่โชว์ดูนอแรกแหกมันเต้ย
เอาไปแกง
มา มาเนี่ยพอจะครับดิ ปล่อยแล้วพี่น้อง พ่อมันตาก ยุ่งกับมีเลยพี่น้องเลย
โอ้ยป่าเนาะบ่มีหยัง
เก็บ
พอดีแกง
แมน เก็บสะสมใส่กันไป เอาสองนอแล้วพี่น้องสองนอแล้ว หาตื้มกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ
มันยังคือทางด่าน
<laughs> ระวังเด้อ จะว่าจะเห็นเห็ดยังก่อน
เห็ดผึ่งบ่
มันคือทับหมูอยู่บ่นั่น
คือ
ใส่ดมมันก็ได้ตัวเดี๋ยวบ่ไปดมมันก็ได้พี่น้อง
มันน่าจะกินได้นะมันหอม
มันหอมเลยแต่ว่าบ่กล้าดอก
บ่กิน
กินกันกับเห็ดเผิงเลยเนาะนี่เห็นว่าขึ้นมาบักหลายพุ่นน่ะ
เห็ดเผิงนกยูงบ่จะไอ้เพชร
จักแล้ว
เห็ดเผิงนกยูงได้
เดี๋ยวพี่น้องบอกหน่อยเด้อ เดี๋ยวไปลงคลิปก่อนให้พี่น้องอันนั้นก่อน
แม่นบ่
จังกล้าเฮ็ดใส่กินเก็บไปนำ
เก็บไป
น้ำก็กำลังเริ่มมีพี่น้อง ฝนละมันหนาฝนเดือน 7พุ่นละ เออจังซีน นี่นะก่อไฟที่เอามาหาพี่น้อง หาไปเรื่อย ก็เอาวันตอนอดนะ
น้อยเอามาเฮ็ดนะ มันหักก็ขึ้น ฝนมันก็ตกหักก็ตกแต่3-4เทื่อ
ยุงน่ะโคตรเยอะ
เป็นมาที่บ้านแล้ว
มีแต่นอแบบนี้แหละพี่น้องเลย
นอไปได้กระแกงได้บ่เนี่ย นี่เป็นแบบ
โอ้นอนนั่งดิน
นอขาว
เดี๋ยวบางขึ้นห้อยบัดขึ้นไม้ไงเด้นี่
ๆก็เลือใจจะเสียมเด้อ
นี่เจ้ามีบ่นั่น
มีบ่ได้เอาดวงไหนมา
อ๋อ เอาเบิ่งขึ้นน้อยแบบเอาขึ้นมาไงเด้อพี่น้อง เอาว่างไหมก่อนได้ไหมว่างไหมหั่นละให้พี่น้องเบิ่ง
เห็นไหม
อ๋อจบ พี่น้องไอ้งามอีดี อันนี้เบิ่งแต่ทางหลังเอาเด้อพี่น้อง ค่อยหมุนเข้าไปนำบ่ได้ตากล้อง
เสียมก็อยากตาย
เห็นบ่อยู่ทางหน้าเพิ่นน่ะนอบักใหญ่ แต่ว่าตากล้องมันหนามหลายหมุนเข้าไปบ่ได้ หนามหลายเนาะหน่อไม้นี่ <laughs> โชว์รูปบัน
นี่จ้า
โอ้โห เบิ่งพี่น้อง เอาไปเอามาครับ พอกินอีหลีเลยพี่น้องเลย นะพี่น้อง
ได้อยู่3 อัน4 อัน
หาแทบตายเด่น <laughs> หน้านี่
อีกประมาณอีกเดือนหนึ่ง หาขุดเอาหน่อขาวมัน ไปปอก
ทั้งๆที่ตลาดพรเพชรบุอึดแต่ว่าอยากพาพี่น้องไปหา
ก็ไปหาตลาดมันก็ซื้อได้พี่น้องเอ้ยไม่ได้ได้ฟรีเลย มันต้องใช้เงิน งานมันก็หากินเนี่ยค่ะแหละ ซื้อกินก็บ่ไหว ถ้ายามบ่มีก็ซื้อกินยามมันอึดเนาะ
แม่น
ปัญญามันมีนะไม่เขาก็ต้องอันนั้น ต้องหากิน ก็หน่อยน้ำไม่ไหลแห้งไหล
ย้อนแสง ออกมาทางนี้
แกงกิน ผักคาในส่วนเยอะแยะ แกงส่วนห่อนๆกินอยู่บ่
กินคือเก่านะ
แกงตายตัวใหม่ โคตร
กินได้ตลอด เอาโยนกับเชียงหวนเปียกมัน
บ่ไอ้นี่แหละ มันเป็นปุ๋ย นี่นะน้ำไม้ไผ่เล่น ไผ่เกี้ยง น้ำไม้ขึ้นใหม่น้ำไม้ไผ่ใหม่ เขาเรียกน้ำไม้ไผ่ใหม่ เสียมก็คืออยากตายนะพี่น้อง
เสียมบ่ค่อยดี
หมอขาว
มาทางพี่น่ะแกล้ง
ๆบอก ทางพี่
แกล้งเลย
ทางพี่ กระมังอย่าขึ้นเด้อมันสิหา
ทางพี่มันบ่ย้อนแสง แกล้งจางปางเลยเนาะพี่น้อง
กินไป
มันแดงหน่อย แดงหน่อยกับหมู
น้อยเข้ามาไหม
บ่มันหยอกกับอันหมาหน้าบ้าน ทำท่า ยามบัดปล่อยประตูไปหากันนี่ลีบัดดมกันเด้บัดนี้ คันเฮาปิดประตูให้คนละข้างทำท่าเฮา ทำท่าพี่น้องเอ้ย บัดปล่อยใส่กันนี่ลีแหละบ่กัดกันเด้ หยอกกันมันนั่นทำท่าเฮ็ดอ้างเจ้านายอะนะแบบอยากอ้างหมู่เฮาว่าเพิ่นนั่นเก่งหยังสินะอ่ะลองค่อยย่างเข้าไปเฮียนในบ่เฮาเลยเด้บัดนี้ คันเฮานั่งอยู่นี่ตีเฮากัน
ฟ้าเสมอเฮือนลำคาญ
อีหลีคันเฮาเมียได้เศร้าบ่ได้แต่เบิ่งเด้อ